อีกหนึ่งเวทีกดดันก็คือที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาตินะคะที่ได้เห็นการลงมติในการประชุมฉุกเฉินลงมติว่าจะประณามการที่รัสเซียบุกยูเครนหรือไม่ผลออกมาก็เป็นประวัติศาสตร์นะคะ141 ประเทศเห็นชอบว่าควรที่จะต้องเดินหน้ามตินี้ซึ่งมีไทยร่วมลงนามร่วมเห็นด้วยกับ141 ประเทศนี้ด้วยในขณะที่5ประเทศลงมติค้านและอีก35ประเทศงดออกเสียงท่าทีที่ออกมาเช่นนี้มีความหมายอย่างไรต่อกลไกการทำงานของสหประชาชาติท่ามกลางภาวะสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
Of the vote is as
ชาติสมาชิกลุกขึ้นปรบมือร่วม1นาทีหลังที่ประชุมสหประชาชาตินัดพิเศษลงมติ 141 จาก 193 เสียง ประณามปฏิบัติการพิเศษของรัสเซียในยูเครนและเรียกร้องให้ยุติการใช้กำลังทางทหารต่อยูเครนทันที มติการรุกรานต่อยูเครนมีเนื้อหาคล้ายคลึงกับมติที่รัสเซียโหวตค้านและตีตกในที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติก่อนหน้านี้ เนื้อหาประณามปฏิบัติการพิเศษของรัสเซียในยูเครนและการเตรียมพร้อมกองกำลังนิวเคลียร์ของรัสเซีย เรียกร้องให้รัสเซียยุติการใช้กำลังและถอนทหารจากยูเครนโดยไม่มีเงื่อนไข ให้เคารพอธิปไตยและเอกราชของยูเครน และให้รัสเซียกลับคำตัดสินต่อสถานะของโดเนสและลูฮันสก์รวมทั้งเรียกร้องให้เปิดการเจรจาเพื่อหาทางออกอย่างสันติ 5 ชาติสมาชิกที่ลงคะแนนค้านมติดังกล่าวคือรัสเซียเบลารุสเกาหลีเหนือซีเรียและเอริเทรีย ในอาเซียนเวียดนามและลาวงดออกเสียงขณะที่8ชาติสมาชิกอาเซียนรวมทั้งไทย สนับสนุนมติของสหประชาชาติประณามการบุกยูเครนของรัสเซีย
မုချအောင်မြင် ရမည်ဖြစ် ပါတယ်။
ผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนของเมียนมาคือจอมัวตุน
ပြည်သူ ကအဓိက ပါ။
ผู้แทนเมียนมาประจำ
အရေးတော်ပုံ
UN ที่เคยชู3นิ้วต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาก่อนหน้านี้
အောင်ရမည်။
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศดอนปรมัตถ์วินัยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนหน้านี้ ว่าไทยอาจจะต้องปรับท่าทีเรื่องความขัดแย้งในยูเครน และการประณามเพียงอย่างเดียวไม่ใช่ทางออก
For sovereignty,
เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติแถลงท่าทีของไทยต่อวิกฤตยูเครน
territorial integrity, and the Mr. President, Thailand has carefully considered the draft and voted in support of the resolution because of the overriding importance that Thailand attaches to the principles enshrined in the United Nations Charter and those of international law, in particular, respect for sovereignty, territorial integrity, and the non-use of force against states.
Our support of the resolution also underlines our deep concerns for the plight of affected civilians and the humanitarian consequences of the hostilities and violence in the area. In this regard, we call on all parties to fully comply with their obligations under international humanitarian law.
แม้มติของที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติจะไม่ได้มีผลผูกมัดทางกฎหมาย ต่างกับมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ เลขาธิการคณะมนตรีเพื่อสันติภาพและความปรองดองเอเชีย ประเมินว่าท่าทีของประชาคมโลกส่งแรงกดดันต่อรัสเซีย
แต่เสียงของประชาคมโลกเนี่ยเป็นเสียงที่ผมว่ารัสเซียต้องฟัง นะครับ ว่าเนี่ย ประเทศ 141 ประเทศเนี่ยที่ออกมาสนับสนุน นะครับ ให้มีการแก้ไขปัญหาโดยสันติ ให้มีการถอนทหารและไม่เห็นด้วยกับการกระทำของรัสเซียเนี่ยผมคิดว่า ยังไงก็ต้องฟังมันเป็นการเพิ่มแรงกดดันทางการทูต แล้วก็ที่เห็นได้ชัดก็คือว่า นับวันเนี่ย ถ้ารัสเซียยังเดินตามเส้นทางนี้อยู่เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือรัสเซียจะถูกโดดเดี่ยวมากขึ้น
อดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำ UN มองว่าแม้ 35 ชาติรวมทั้งจีนและอินเดียจะงดออกเสียง แต่ไม่ได้หมายความว่ามีท่าทีสนับสนุนรัสเซีย จีนเรียกร้องให้ยุติแนวคิดแบบสงครามเย็น และระบุว่ามติดังกล่าวไม่สอดคล้องกับแนวทางของจีน อินเดียเป็นอีกหนึ่งชาติที่งดออกเสียง แถลงถึงความกังวลอย่างมากต่อวิกฤตที่เกิดขึ้นในยูเครน เรียกร้องให้หยุดยิงทันที และให้เคารพอธิปไตยของประเทศตามกฎบัตรสหประชาชาติ ด้านเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำ UN ไม่เห็นด้วยกับการนำมติประณามการบุกยูเครนของรัสเซียมาลงคะแนนในที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ โดยอ้างว่าชาติตะวันตกใช้แนวทางกดดันให้ชาติสมาชิกลงมติตามที่ตนเห็นสมควร ทูตรัสเซียประจำ UN ระบุว่าเอกสารฉบับนี้ไม่ได้เปิดทางให้รัสเซียยุติปฏิบัติการทางทหาร แต่กลับทำให้กลุ่มหัวรุนแรงและกลุ่มชาตินิยมในเคียฟ ใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ต่อไป ชลันทรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน